สวัสดีครับ พบกับผมหมีเหงา Channel กันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Genshin Impact ซึ่งวันนี้ผมจะมาอัปเดต Event ของวันที่ สิบสี่ กุมภานะครับ ว่ามีอะไรมาบ้าง อย่างแรกเลย ก็คือ quest เนื้อเรื่อง น้ำอันเชี่ยวกรากใต้แสงไฟนะครับ ซึ่งจะเป็น quest ต่อจาก quest เสี่ยวคราวที่แล้วนะครับ เพื่อนๆก็ต้องมาทำอันนี้ก่อน เพื่อที่จะเปิดทั้ง Lantern Rite อันที่สอง Theatre Mechanicus อันที่สอง แต่สิ่งหนึ่งที่เปิดแล้วก็คือตลาดเสี่ยวช่วงที่สองนะครับ ทีนี้เราไปลองทำ quest ฟากฟ้าทะเลดาว ช่วงที่สองก็คือน้ำอันเชี่ยวกรากใต้แสงไฟกันก่อนเลยนะครับ ไป เดี๋ยวเรามาเจอกันหลัง quest เสร็จกันเลยนะครับ โอเคครับ quest ก็เสร็จเรียบร้อยนะฮะ เรื่องราวจากเทศกาล Lantern Rite สอง ผู้คนจากทั่วท้องที่ เราก็จะอัปเกรดขึ้นมาเลยเนอะ เป็นผู้คนจากทั่วท้องที่เลย ซึ่ง quest ต่อไปเราจะปลดล็อกอีก สาม วันนะ ส่วน Lantern Rite ส่วนที่สอง เราก็ต้องมาทำ quest เพิ่มนะฮะ แล้วก็จะเป็นเหมือนเดิมนะครับ ส่วน Theatre Mechanicus เราสามารถเล่นได้เลย ไป เราไปทำ Theatre Mechanicus กันดีกว่า ทีนี้มาดูกันนะครับว่า Theatre Mechanicus จะมีอะไรเพิ่มขึ้นมาบ้าง อย่างแรกเลย เราจะมีความยากระดับ ห้า เพิ่มขึ้นมาแล้ว อย่างที่สองก็คือนี่เราได้ตัวของป้อมใหม่ขึ้นมา ก็คือเป็นป้อมธนูยาว เดี๋ยวเรามาเล่น Theatre Mechanicus ความยากระดับ ห้า กันนะฮะ มาดูว่ามันจะยากขนาดไหนนะฮะ ก่อนจะเข้าเดี๋ยวผมขออัพเพิ่มนิดนึงนะฮะ ซึ่งตอนนี้ผมไปอัพมาละว่ามันเป็นเลเวลเจ็ดเกือบหมดแล้วนะครับ ก็จะเหลืออันนี้ที่ยังไม่ได้อัพ เดี๋ยวผมอัพไปเลย จะได้ดูด้วยว่ามันใช้ยังไง โอเคไป ลุยกันดีกว่า มาผมก็จะเล่นคล้ายๆเดิมนะครับ ก็คือใช้น้ำแข็งกับน้ำเนอะไป น้ำ แข็ง น้ำ มาครั้งแรกยังไงมันก็มาแค่ทางนี้เป็นหลักอยู่แล้วนะฮะ น้ำแข็ง น้ำ โอเค ไป คิดว่าอยู่ เตรียมสุโคตไว้ก่อน โอเค แล้วเราก็ บัฟเลย นี่ เฮ้ยอย่าเพิ่งไป
安全距離確認。
<laughs> มาซะเร็วเลย ทีนี้พอมันเป็น superconduct ผมคิดว่า จะเพิ่ม อันนี้ ที่เป็น กายภาพ ขึ้นมานะฮะ แล้วก็เดี๋ยวตั้งเป็นบัฟตรงนี้ไว้ด้วย ปึ๊บ อ่ะ เราเก็บตังไว้แป๊บหนึ่ง ให้อย่างน้อยมีสักสองร้อยนะฮะ เราจะได้อัพอะไรได้ แต่ตรงนี้ยิงไม่ค่อยเข้า เพราะว่าติด โอเค รอบแรกผ่านไปนะฮะ คราวนี้ ผมจะเอา ความชำนาญธาตุอิเล็กโทรเพิ่มขึ้นแล้วกัน มา ซึ่งเดี๋ยวเราจะเริ่มสร้างตัวไฟฟ้าขึ้นมาแล้วนะ โอเค
テスト開始。
ยังไม่ต้องมานะ มาสร้างไฟฟ้า สองอันตรงนี้เลย นี่เพื่อเราเราจะได้ล็อกไว้ตรงนี้เลยนะฮะ แล้วผมจะมาเริ่มสร้างตรงนี้ละ เป็น น้ำแข็ง อืม ก็ให้กายภาพยิงอันนั้นไปนะฮะ โอ้ย ตังค์ไม่พอ อื ม ผมลดพลังเวทไฮโดรแล้วกัน
あれは何？
ไป เริ่มเลยฮะ
消えた。
เดี๋ยวผมจะเริ่มวาง
ちょっと見てきていい？
เป็นกับดักเอาตัวรอดไว้ก่อนนะ คือฝั่งนู้นผมไม่กังวลละ นี่เราต้องวางระเบิดช่วยนิดนึง ปึ๊บ โอเค ผมสร้างน้ำอันที่สองได้ละ แล้วก็สร้างน้ำแข็ง อุ๊ย ผิดอัน นิดหนึ่ง เดี๋ยวผมแก้ก่อน นี่เราเริ่มทำไฟฟ้านะฮะ มีหลุดยัง ยังไม่มีหลุดนะ ฟ้า เอาจำนวนสูงสุดแล้วเหรอ อ่า ความเร็วโจมตีของน้ำแข็งเพิ่มขึ้นแล้วกันฮะ มารอบแบบนี้เริ่มต้องคิดแล้วฮะ โอเค แล้วผมเปลี่ยนอันนี้เป็นน้ำ ซึ่ง พอได้อยู่แหละ อืม อันนี้เป็นน้ำแข็ง เนี่ยผมกลัวสุดคือไอ้พวกเบสซิ่งเนี่ยแหละ
難攻不落。
โอเค พอได้อยู่
安全距離
อย่าเพิ่งมา
確認。
ทางนู้นอยู่ได้นะฮะ โอเค
安全距離
อึ๊บ
確認。
อย่าเพิ่งมา กลับไปที่เดิมก่อน โอเค อึ๊บอึ๊บ เป็นธาตุไฟกับลูนกา เอ่อ ผมเอาอันนี้ ศัตรูที่อยู่ใกล้จะเพิ่มความเสียหายนะครับ โอ้ อันนี้ดูเหนื่อยแทบไม่ได้พักเลย <laughs> ไป เราเร่งด้วยแหละฮะ มาแก๊งไฟนี้เราไม่ค่อยเป็นห่วง แก๊งรุ่นกาดนี่ผมก็ไม่ค่อยเป็นห่วง ยิงไว้ก่อนเลย อ่ะ มาแข่งอยู่ตรงนี้ ส่วนแก๊งนั้นปล่อยให้เขาเป็นไปฮะ ดูไม่น่ารอดไปง่ายๆ อันนี้ผมว่าก็น่าจะชิวนะ นี่รุ่นการ์ดค่อนข้างชิวเลยล่ะ ไม่มีให้สร้างเครื่องเพิ่มเลยอะฮะ อืม ค่อนข้างแรงนะ ไอตัวธนู ไอตัว physical ใหม่อะครับ สามพันห้าร้อย นี้ผมยังอัพไม่เต็มด้วยนะ เนี่ย แถมมันยิงค่อนข้างไกล เพราะฉะนั้นแบบมันสามารถคุม map ได้พอสมควรฮะ เอามาใช้ได้นะครับ นี่ตัวลองโบอันนี้ นี่ ค่อนข้างแบบใช้ได้ และยิ่งผมเล่นเป็นแบบ น้ำแข็งน้ำไฟฟ้าอยู่แล้วด้วย มันเลย มี superconduct เข้ามานำไฟฟ้าลด damage กายภาพ นี่ฮะ เดี๋ยวรอดู ติดปุ๊บ ยิงทีละ สามพันห้าร้อย ครับ จากแบบพันกว่าๆ ซึ่งอย่าลืมว่าผมยังอัพไม่เต็มด้วย เดี๋ยวไม่ต้องมา คนหนึ่งคือใครมาเลย มาตัวสุดท้ายนะฮะ โอเค เวฟสุดท้ายกัน
呼吸が整えば
ผมจะเอาระยะโจมตีของไคโรเพิ่มขึ้นอีกห้า
ついていけるよ。
ไปฮะ มา มีทั้งตัวน้ำแข็ง ตัวหิน มีทุก มีทุกอย่างที่คุณจินตนาการได้ วางกันตรงนี้ครับ
難攻不落。
คราวที่แล้วที่เราไม่รอดคือตรงนี้นะฮะ มา แต่ว่าคราวนี้เข้ามาในวงแล้วมันโดน damage เพิ่มขึ้นอีก เราน่าจะได้อยู่ โอเค คือก่อนหน้าที่ผมจะอัดอันนี้ ผมลองแบบ สิบสอง สิบสอง เครื่องด้วยนะครับ ก็ค่อนข้างวุ่นวายพอสมควร
よし。
พูดกันตรงๆ แต่อันนี้ผมวางเต็ม เพราะฉะนั้นน่าจะได้อยู่นะ อันนี้เป็นตัวใหญ่เราทำอะไรไม่ค่อยได้อยู่แล้วฮะ
ろくさんゼロはち式ユニット。
เราจะทำได้คือการช่วยกระจายธาตุ
へい。
แต่ damage ก็ค่อนข้างแรงอยู่
はっ。
โอเค อีกหกตัวสุดท้าย
よし。へい。
ตรงนู้นน่าจะสบายแล้วฮะ เราต้องมาจัดการด้านนี้ แข็งซะ โอเค สามตัว มาให้หมด ถ้าตั้งจริงๆควรจะมาตั้งประมาณนี้นะฮะ น่าจะดีกว่า
ひゃ。
ยิงตรงนั้นรู้สึกติดเหลือเกิน
吸引テスト開始。
โอเค สบาย เรียบร้อยครับ แต่คะแนนไม่สูงสุดเนอะ เพราะว่าจริงๆแล้วเราควรจะทำไอตัวของอันนี้ด้วย ตัว Fearless นะครับ โอเคครับ วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ
あれは何？
หากใครชื่นชอบคลิปนี้ก็รบกวนกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ
ちょっと見てきていい？
แล้วก็ฝากติดตามเพจ Facebook หมีเหงา Channel ให้ผมด้วยเนอะ ซึ่งในเพจ Facebook หมีเหงา ก็จะมีการ live stream เกม รวมทั้ง Genshin Impact ด้วยนะครับ ก็สามารถเข้าไปติดตามกันได้นะ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมากนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ
うん。